ประชากรมนุษย์เพิ่มขึ้นทั่วโลกค่ะจนแตะ 8,000 ล้านคนแล้วในปัจจุบัน ข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษปีพ.ศ. 2566 นะคะบอกกับเราว่าคนไทยเนี่ยทิ้งขยะเฉลี่ยคนละ 1.2 กิโลกรัมต่อวัน หรือข้อมูลจาก EPA ค่ะองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมของสหรัฐอเมริกานะคะก็บอกว่าคนสหรัฐอเมริกาเนี่ยทิ้งขยะเฉลี่ยคนละ 2 กิโลกรัมต่อวัน คุณผู้ชมก็ลองนึกภาพตามดูนะคะว่าถ้าจำนวน 3 ใน 4 ของประชากรทั่วโลกใน 8,000 ล้านคนเหล่านี้เนี่ยทิ้งขยะในปริมาณนี้เท่าๆกันทุกๆวันเนี่ยเราจะมีขยะต่อวันมากขนาดไหน Keep the World คลิปนี้นะคะปลาก็เลยจะขอพาคุณผู้ชมไปดูค่ะว่าถ้าเราเนี่ยในฐานะปัจเจกบุคคลหรือว่าบุคคลทั่วไปค่ะทิ้งขยะไม่ถูกวิธีเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าขยะที่เราทิ้งเนี่ยมันไปไหนบ้างข้อมูลจาก earth.org นะคะบอกว่าจากการเก็บข้อมูลจากเทศบาลทั่วโลกเนี่ยเผยว่าขยะที่เราทิ้งไป 38% นั้นถูกกำจัดด้วยการเผาค่ะและ 19% ถูกนำกลับไปใช้ใหม่หรือว่ารีไซเคิลนะคะแล้วก็ 30% เนี่ยถูกส่งไปยังหลุมฝังกลบซึ่งหลุมฝังกลบนี่แหละค่ะคือแหล่งทิ้งขยะที่เราแยกกันไม่ดีจนเกิดการปนเปื้อนนะคะซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นกำเนิดของมลพิษที่มันจะเกิดขึ้นดังต่อไปนี้หนึ่งเลยค่ะคือเป็นแหล่งสะสมไมโครพลาสติกนะคะแล้วก็สารเคมีที่มีพิษซึ่งมันอาจจะรั่วซึมไหลลงสู่ชั้นดินหรือว่าน้ำใต้ดินได้รวมไปถึงแหล่งน้ำที่ใกล้เคียงได้ด้วยส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและก็สัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินค่ะหรือว่าการทำการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยการใช้น้ำก็มีความเสี่ยงด้วยเหมือนกัน 2 ค่ะการอัดกันของขยะที่กองเป็นภูเขาแบบนี้นะคะทำให้เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ก๊าซมีเทนเนี่ยขึ้นตรงสู่ชั้นบรรยากาศของเราทำให้โลกของเราเนี่ยร้อนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด 3 ค่ะมันส่งกลิ่นเหม็นอันไม่พึงประสงค์ไปได้ไกลหลายกิโลเมตรเลยนะคะยกตัวอย่างนะคะเวลาปลาขี่รถอยู่แถวแถวเส้นถนนบางนาตราดนะคะแถวเมกะบางนาช่วงค่ำๆเนี่ยจะได้กลิ่นของขยะที่ลอยมาจากภูเขาขยะแพร่กษาที่อยู่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยได้อย่างเต็มจมูกเลยค่ะเหม็นอยู่ข้อ 4 นะคะในบางครั้งเนี่ยการทับซ้อนกันหรือว่าการอัดกันของขยะแบบนี้ค่ะมีขยะบางประเภทที่อยู่ข้างในเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดประกายไฟหรือว่าทำให้เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ได้ซึ่งยากจะควบคุมนะคะอันนี้ก็น่ากลัวมากๆด้วยเช่นเดียวกันและข้อ 5 ค่ะเวลาเราออกไปข้างนอกนะคะถังขยะล้นเราทิ้งไม่ลงถังหรือแม้กระทั่งการที่เราไปเที่ยวทะเลเราทิ้งขยะไว้ตามชายหาดโดยที่ไม่เก็บไม่แยกเนี่ยลมค่ะสามารถพัดให้ขยะเหล่านี้เนี่ยปลิดปลิวไปลงทะเลได้ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุค่ะทำให้ทะเลของเราสกปรกนั่นเองค่ะแล้วก็ทำให้สัตว์ทะเลของเราเนี่ยตายได้ง่ายดายมากขึ้นจากการที่พวกเขาเนี่ยกินขยะทะเลเข้าไปและรวมถึงสัตว์ป่าในเขตอุทยานด้วยนะคะอย่างกวางหรือว่าสัตว์ป่าต่างๆชอบไปลื้อค้นขยะที่เราทิ้งกันไว้นี่แหละซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะกินพลาสติกเข้าไปอันนี้ก็อันตรายด้วยเหมือนกัน นอกจากจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วมันยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพชีวิตของเราด้วยนะคะเพราะว่าขยะที่กองกองกันแบบนี้ค่ะมันไม่ถูกแยกใช่ไหมมันก็เลยไม่สะอาดซึ่งมันสามารถเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของสัตว์ต่างๆได้อย่างเช่นแมลงวันแมลงสาบหนูอะไรพวกนี้ซึ่งนำไปสู่การที่พวกมันเนี่ยเป็นพาหะนำโรคได้นะคะจากการที่พวกมันเนี่ยไปคลุกคลีกับขยะมูลฝอยที่มีการปนเปื้อนกับเชื้อจุลินทรีย์นั่นเองค่ะและนอกจากนี้ก็ทำให้คนเป็นโรคได้ง่ายมากขึ้นด้วยขยะมูลฝอยที่เหลือทิ้งค้างไว้ในชุมชนหรือว่าในบ่อฝังกลบแบบนี้นะคะมีสารเคมีนับพันชนิดเลยเป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆได้อย่างเช่นตับอักเสบก่อมะเร็งเชื้อโรคเอดส์โรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจเกี่ยวกับทางเดินอาหารและก็อีกมากมายเลยนะคะอันเป็นต้นเหตุของโรคที่นำไปสู่การเสียชีวิตได้ในท้ายที่สุดค่ะซึ่งมีเคสตัวอย่างแล้วนะคะโดยข้อมูลจากเว็บไซต์ World Economic Forum เนี่ยเผยว่าประเทศยากจนหรือประเทศที่กำลังพัฒนาที่เป็นปลายทางของขยะจากทั่วโลกเนี่ยในแต่ละปีค่ะจะมีผู้เสียชีวิตราวๆ 400,000 คนไปจนถึง 1 ล้านคนนะคะอันเนื่องมาจากโรคที่เกิดจากขยะที่ไม่ได้ถูกจัดการอย่างถูกวิธีนั่นเองแล้วเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรดีล่ะง่ายที่สุดเลยนะคะก็คือการลดขยะในมือของเราเนี่ยให้ได้มากที่สุดค่ะก่อนที่จะซื้ออะไรเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงความจำเป็นของการใช้งานให้มากขึ้นนะคะเน้นยั่งยืนไม่เน้น fast fashion เวลาเราทิ้งขยะค่ะเราก็ต้องทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกประเภทถูกถังกันด้วยนะคะหรือถ้าเราอยู่ในบ้านของเราเนี่ยเราก็ต้องแยกขยะด้วยนะคะนำไปล้างนำไปตากแล้วก็สามารถส่งไปขายได้หรือจะนำไปบริจาคให้กับหน่วยงานที่เขารับกำจัดได้ด้วยนั่นเองค่ะและถ้าหากว่าเราทำตามแบบนี้กันได้เยอะๆนะคะก็จะนำไปสู่การที่เราค่ะจะสามารถนำพาคนไทยไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำได้ด้วยค่ะส่งผลให้คุณภาพชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยเพราะปาค่ะเชื่องานวิจัยนะคะว่าถ้าสิ่งแวดล้อมดีเนี่ยคุณภาพชีวิตของเราเนี่ยก็จะดีมากขึ้นด้วยรวมไปถึงเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องดีด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะอย่าลืมมาช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันกับ Keep the World เยอะๆด้วยนะคะ Keep the World เมื่อโลกไม่ได้หยุดพัก เราจึงต้องรักโลกสนับสนุนโดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม